พระอาจารย์เพิ่นก็บอกเนาะค่ะว่าให้ฟ้าวเฮ็ดซะเนาะค่ะแม่ครูก็เลยตัดสินใจเฮ็ดเนาะค่ะ ก็ แล้วดอกค่ะประตูก็คงจะยังบ่ทันได้ใส่ปะตะหน้าต่างก็ยังบ่ทันได้ใส่เพราะว่าเฉพาะค่าสร้างก็ สี่หมื่น กว่าแล้วไหมคะเกือบ สี่หมื่น ขาดอีก สองพัน สี่หมื่น พอดี ค่าช่างนะคะ แต่ค่าอุปกรณ์นี่น่าจะหมดไป เอ่อ เจ็ดหมื่น แล้วเนาะค่ะก็เข้าไปแสนแล้วเนาะค่ะ ก็ย่อมเอาทองของไปขายก่อนเนาะค่ะ ไปขายก่อนเพื่อจะเฮ็ดให้ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นเนาะอย่างน้อยๆเนาะค่ะอย่างน้อยๆให้ได้ทาสีห้องเพิ่นห้องหนึ่งก่อนเนาะค่ะทาสีห้องแต่แม่ครูก็ยังคิดนะว่าค่ะทาสีแล้วบ่ได้ขึ้นเอ่อตีฝ้าเนาะค่ะบ่ได้ขึ้นตีฝ้าถ้าเฮาเอาปูเข้าไปไว้จังซี่เนาะค่ะ สร้างเพิ่นก็ จะเฮ็ดลำบากอีกเนาะค่ะจะได้จะได้เที่ยวยกขึ้นยกลงอีกเนาะค่ะ อาจจะบ่เสร็จเนาะค่ะอาจจะบ่เสร็จอาจจะอาจจะยังบ่ทันได้เข้าไปอยู่กับเป็นไปได้เนาะค่ะเพราะว่า ตอนนี้งบประมาณก็เบิดแล้วเนาะค่ะอาจจะขึ้นก่อ ขึ้นก่ออาจจะ ทาสีไว้ ก็คงจะรอเป็นอาทิตย์เนาะค่ะจังสิทาสีได้ก็คือต้องให้ปูนแห้งดีๆซะก่อนเนาะค่ะก็จังจะทาสีได้เนาะค่ะ เอ่องวดนี้เนาะค่ะแม่ครูบ่ได้แต่งอีหยังทั้งสิ้นเนาะค่ะอย่างที่เห็นเนาะค่ะ บ่ได้แต่งหยังเลยเนาะค่ะดอกไม้ก็ยังอยู่สภาพเก่า เหี่ยวๆเหมือนเดิมเนาะค่ะนี่แหละค่ะ ไม่ได้ขึ้นอะไรทั้งนั้นขึ้นแต่เหล้าอย่างเดียวนะคะ ขึ้นให้แต่เหล้า เอ่อลิ้นเราให้อย่างเดียวเนาะค่ะไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะค่ะก็จะมีแต่ขอเพิ่นซื้อแต่งขันหาขอซื้อขันคู่ก็บ่ได้ขึ้นค่ะขันคู่ก็บ่ได้ขึ้นเพราะว่าแม่ครูบ่สามารถแต่งขันคู่เองได้เนาะค่ะบ่สามารถแต่งขันคู่หรือออกเงินแต่งขันคู่เองได้เนาะค่ะเพราะว่าบ่มีลูกศิษย์แม้แต่ผู้เดียวมาเฮ็ดเนาะค่ะ ก็เลยให้แต่ คำผ้าผ้าโชคเนาะค่ะให้แต่คำผ้าผ้าโชคสอบถามเพิ่นแต่งขันหาถามเพิ่นซื่อๆเนาะค่ะว่าเอ่อเพิ่นจะให้เฮาตัวใดเนาะค่ะ กะ อยากให้ทุกคนระมัดระวังงวดนี้จักหน่อยเนาะค่ะเพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังเลยเนาะค่ะเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังเลย ค่ะ ก็เสียดายเนาะค่ะเสียดายเอ่อ เพราะ ยังยังยังที่หูค่ะยังยังที่หู เอ่อตอนนี้ เนาะค่ะลูกศิษย์ปู่ดำก็อยู่ค่อนข้างไกลเนาะค่ะอยู่อยู่ค่อนข้างไกลก็เลยบ่สามารถเอ่อปฏิบัติท่านได้เนาะค่ะ กะ มันก็เป็นความผิดพลาดอย่างหนึ่งเนาะค่ะซึ่งเฮาก็ บ่รู้จะอธิบายจังไดเนาะค่ะก็คือ จริงๆแม่ครูทำได้เนาะค่ะทำได้ขอเองได้แต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้ขึ้นขันครูกะกะขอเอาแต่ก็ขอก็พอได้อยู่เนาะค่ะก็พอได้ค่ะ เลขของปู่ดำเนาะค่ะงวดนี้ แปลกมากเนาะค่ะแปลกค่อนข้างที่จะแปลกมากๆเพราะขีดทุกขีดเนาะค่ะขีดเส้นใต้ไว้ทุกขีดเลยเนาะค่ะ เอ่อบ่รู้ว่าตัวใดเด่นตัวใดบ่เด่นเนาะค่ะมันเป็นเพราะเราไม่ได้แต่งขันครูเนาะค่ะ ถ้ามีเอ่อลูกศิษย์เนาะค่ะมีลูกศิษย์มาแต่งขันครูให้ เอ่อทุกตัวก็จะเป็นภาพที่ชัดเจนเนาะค่ะอาจจะเห็นชัดเจนแต่อันนี้เพิ่นบ่เห็นเนาะค่ะ สำหรับปู่เนาะค่ะภาพเราจะมีสองภาพเนาะค่ะอันนี้ภาพ เอ่อ สำหรับผู้ที่สนใจเรียนเนาะค่ะและภาพปู่ดำนี่เนาะค่ะมันจะจะมีทั้งหมดสองภาพเนาะค่ะภาพ ภาพนี้แล้วก็อีกภาพหนึ่งเนาะค่ะ คือภาพนี้ เนาะค่ะ จะเป็น เทพ เอ่อเทพมาเฮ็ดศาลปู่น้ำเนาะค่ะจะเอามาเฮ็ดศาลปู่ให้สำเร็จเนาะค่ะ ก็คงเอ่อถ้าบ่เสร็จก็ยังคงจะบ่ได้เคลื่อนย้ายไปง่ายเนาะค่ะ เอ่อ เลขของปู่งวดนี้นะคะมีเด่นศูนย์ เก้า หนึ่ง แปดนะคะเด่นที่ศูนย์ที่เก้าที่หนึ่งที่แปดเนาะค่ะ ค่ะเพิ่นจับคู่เนาะค่ะกับมาเมืองว่าเพิ่นจะจับคู่ตัวใดให้เฮาเนาะค่ะ เห็นชัดเจนอยู่เด้เนาะค่ะ อันนี้คือตัวเลขของปู่นะคะ เด่นที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด เอ่อเฮาบ่ได้แต่งขันเนาะค่ะบ่ได้แต่งขันคู่บ่ได้ขึ้นอีหยังทั้งสิ้นเนาะค่ะไม่ได้ขึ้นอะไรทั้งสิ้นเนาะค่ะ ก็จะเห็นมีแต่ขีดเส้นใต้เบิดหมายถึงว่าเด่นหมดเลยเนาะค่ะก็บ่มีตัวใดที่จะเด่นเนาะค่ะ แต่เมื่อคืนนี้เนาะค่ะได้ทำได้ได้เฮ็ดเอาตัวเลขแล้วแม่ครูก็ได้ฝันว่าผู้ชาย ตัวสูงเกือบสองเมตรเลยได้ค่ะสูงเกือบสองเมตร เอ่อ บอกแม่ครูเนาะค่ะว่าไปกินข้าวแล้วก็เอ่อไปเก็บกล้วยเนาะค่ะไปเก็บกล้วยกล้วยสุกหลายหลายคนมาแม่ครูก็เลยเข้าไปในสวนกล้วยนั่นนะคะ แม่ครูเคยเข้าไปสวนกล้วยสวนนี้เที่ยหนึ่งอะเด้ค่ะเข้าไปในเที่ยเที่ยหนึ่งแล้วถ้าทุกคนเคยเอ่อได้ได้มึงคลิปแม่ครูเนาะค่ะหรือเอ่อได้ฟังความฝันแม่ครู ที่แม่ครูไปเก็บบักเขียบแม่ค่ะไปเก็บบักเขียบเมื่อคืนเนี่ยแม่ครูก็ไปเก็บบักเขียบบักเขียบก็หน่วยใหญ่ใหญ่กล้วยเนาะค่ะกล้วยเอ่อคล้ายๆกับกล้วยไข่เนาะค่ะคล้ายๆกับกล้วยไข่สุกเต็มต้นเลยเนาะค่ะผู้ชายผู้นั้นบอกว่าไปเก็บเอา แม่ครูก็เลยไปเก็บเอาค่ะ แต่ตัวเลขที่แม่ครูซื้อไปแล้วนะคะคือ หนึ่งเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ศูนย์ เก้าเก้าศูนย์นะคะที่แม่ครูซื้อไปแล้วเรียบร้อยนะคะ แม่ครูฝันว่าแม่ครูได้กินกล้วยกินข้าวเนาะค่ะและหอบกล้วยมาเต็มเลยเนาะค่ะสุกมันได้ก็เอาเนาะค่ะแม่ครู ได้ได้เอากล้วยมาเนาะค่ะคือตัวเลขตัวนี้เพิ่นให้ปุ๊บแม่ครูโทรเลยเนาะค่ะโทรสั่งเอาเลยเนาะค่ะ แต่ แม่ครูก็ซื้อ สามห้าเก้านะคะแม่ครูซื้อสามห้าเก้า สามเก้าหนึ่งนำเนาะค่ะอยู่ในนี่แม่ครูจัดเบิดแล้วเนาะค่ะแม่ครูกับฟันดีอยู่เนาะค่ะ ค่ะค่ะผู้ใดสนใจเหรียญปูเนาะค่ะเหรียญปูก็สามารถทักมาได้เนาะค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นเหรียญปู่เนาะ อืมอันนี้เหรียญปู่ค่ะ สวยค่ะแม่พิมพ์สวยมากนะคะ นี่ค่ะส่วนตัวแม่ครูเนาะค่ะก็ได้เอ่อ ได้ได้เหรียญนี้มาเป็นสิบกว่าปีแล้วเนาะค่ะก็เลยเอ่อขอร้องให้พระอาจารย์เนาะค่ะเฮ็ดให้แน่เนาะค่ะ ลูกศิษย์ของปู่ดำจะมีทุกคนเนาะค่ะตัวนี้ อันนี้ค่ะสวยด้วยค่ะสวยมากๆจัดเย็นบ่ ค่ะ อันนี้สวย นะคะผู้ใดสนใจก็สามารถทักแชททักไลน์มาเด้อ ทักแชทมาค่ะ โอ้
แปดสิบบาท
จักบาท
สี่สิบบาท
เดี๋ยวค่อยได้ก็ได้
เดี๋ยวจะมาทอดให้เด้อ
จ้ะ ค่ะตัวเลขของปูนะคะ เด่นที่ศูนย์เก้าหนึ่งแปดนะคะ วงกลมให้นะคะเลขสี่ตัวก็จะมีหนึ่งมีสามมีเก้ามีห้าเนาะค่ะก็เฮาสามารถวิ่นไปได้เนาะค่ะ อ๋อเมื่อคืนสอบถามปู่เนาะค่ะระวังเอ่อ อะไรสวยที่สุด ท่านบอกว่า มองไม่ชัดเจนเนาะค่ะมองบ่ชัดเจนแต่เห็นตัวเลขที่เด่นที่สุดสวยที่สุดก็ไม่สามารถบอกได้นะคะเพราะว่าเฮาบ่ได้แต่งขันอีหยังทั้งสิ้นเนาะค่ะแต่ปู่เห็นมีศูนย์มีเก้ามีหนึ่งมีแปดเนาะค่ะเลขสี่ตัวกอดข้อกันเนาะค่ะก็จะมีหนึ่งมีสามมีเก้ามีห้าเนาะค่ะสำหรับเลขของปู่เนาะค่ะ เอ่อ ถ้า ลูกศิษย์เนาะค่ะลูกศิษย์บ้างก็คือจะไม่เฮ็ดอีกที่หนึ่งก็คือเลขสองตัวของเพิ่นจะได้สอบถามเลขสี่ตัวของเพิ่นพร้อมว่าตัวไหนเด่นตัวไหนสวยที่สุดเนาะค่ะคลิปนี้แม่ครู่ขอจบเพียงไว้เท่านี้ก่อนคลิปหน้าพอกันไหมเนาะค่ะเอ่อ อาจจะเชิญไม่ก็ได้เนาะค่ะอาจจะเป็นมือแรงเนาะค่ะอาจจะเชิญไม่อาจจะเอิ้นลูกศิษย์มาให้ มามาอัญเชิญ สอบถามไม่เนาะค่ะเพราะเราไม่รู้ตัวเด่นจริงๆเนาะค่ะเพราะไม่มีใครแต่งขันครูให้เนาะค่ะก็เลยเป็นเด่นไปเบิดเนาะค่ะ ค่ะผู้ใดยังชื่นชอบตัวเลขของปู่ดำอยู่เนาะค่ะก็สามารถ รับชมหรือเอาไปพิจารณาได้เนาะค่ะแม่ครูก็เชื่อว่าตัวเลขของปู่อาจจะไม่เหมือนสำนักไหนเลยเนาะค่ะค่ะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องคำผ้าผ้าโชคและปู่ดำนำโชคเนาะค่ะ ถ้ามากกระจัดคัดกระพานเด้อค่ะ ถ้ามากคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังแรงใจ